มิตรภาพแห่งโรงเรียนเวิร์ดริดณดินแดนมหัศจรรย์ชื่อว่าแฟบริงมีสิ่งมีชีวิตแปลกตาสามตัวเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ที่โรงเรียนเวิร์ดริดอะคาเดมีโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้านการพัฒนาเยาวชนให้เชี่ยวชาญในการอ่านและใช้ภาษา พวกเขาคืออเล็กยูนิคอร์น ฟินกุ้งตัวจิ๋ว และลีโอสิงโตขี้เล่นซึ่งต่างก็ใส่ชุดนักเรียนสะอาดเรียบร้อยเตรียมพร้อมสำหรับวันแรกของการเรียน อเล็กผู้มีแผงคอระยิบระยับ และเขายูนิคอร์นที่เปล่งประกายดูมีปัญญา และสุขุมเขาเป็นคนรักการเรียนรู้ และมีความอดทนอย่างมาก ฟินกุ้งตัวเล็กจอมซนเปี่ยมด้วยความกระตือรือร้นที่มักจะนำไปสู่เหตุการณ์ขำขันแต่ถึงจะตัวเล็กเขาก็มีใจใหญ่ และอยากพิสูจน์ว่า
สิ่งเล็กๆก็ยิ่งใหญ่ได้ ลีโอสิงโตจอมพลังเสียงคำรามของเขาอาจฟังดูน่าเกรงขามแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นและแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ เสมอ เมื่อทั้งสามมาถึงโรงเรียนพวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากศาสตราจารย์เมื่อหัวหน้าครูผู้ทรงปัญญาห้องเรียนของเขาเต็มไปด้วยหนังสือและอุปกรณ์การเรียนรู้ที่ออกแบบมาเพื่อจุดประกายความคิดและความสนุกสนาน บทเรียนแรกของวันคือการออกเสียงคำอย่างถูกต้องโดยเน้นที่พยัญชนะผสมหรือ compound consonants ที่บางคนเรียกว่าพยางค์พิเศษแห่งเวทมนต์ เพราะมันช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้ภาษาดูมีชีวิตชีวาเหมือนประกายแสงในโชว์ของพ่อมด ศาสตราจารย์เมื่อเริ่มสาธิตการออกเสียงคำอย่าง T R A C E และ T H R E A D พร้อมเน้นเสียงผสมของพยัญชนะอย่างชัดเจน อเล็กรู้สึกว่ายากในตอนแรกแต่ก็พยายามฝึกฝนด้วยความมุ่งมั่น ฟินทำให้เพื่อนๆหัวเราะกับเสียงเล็กๆของเขาที่ออกเสียง T H R I L L I N G ได้น่ารักเสียจนทั้งห้องยิ้มตาม ลีโอพลาดเสียงในคำว่า S P R I N K L E แต่ก็ใช้มุกขำขันมาช่วยให้เพื่อนๆไม่เครียด ศาสตราจารย์เมื่อสอนเทคนิค ฟังให้ดีพูดช้าๆค่อยๆเร็วขึ้น เพื่อให้ทุกคนจับจังหวะและน้ำเสียงได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อสิ้นสุดคาบเรียนทั้งสามไม่เพียงแค่เรียนรู้การออกเสียงที่ถูกต้องแต่ยังได้เรียนรู้คุณค่าของกันและกันและได้สร้างมิตรภาพที่อบอุ่นขึ้น โรงเรียนเวิร์ดริดจะกลายเป็นบ้านแห่งการเรียนรู้และการผจญภัยอีกมากมายแต่วันนี้คือ